สวัสดีครับนานะสวัสดีนานะที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับผม คลิปนี้นะครับน้าหลวงก็จะมาแนะนำแนวทางเหยื่อครับผม แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับนานะมือใหม่นะครับผม ก็เหยื่อที่น้าหลวงจะบอกสูตรในวันนี้นะครับ ก็น้าหลวงก็ใช้ในทริปที่แล้วนะครับนานาหลายท่านก็คงได้เห็นคลิปวิดีโอไปแล้วครับผม ก็คลิปวิดีโอบ่อ200ไร่ครับ เหยื่อที่น้าหลวงใช้นะครับผม ก็น้าหลวงเองก็ทำทดลองมาหลายสูตรแล้วครับ สุดท้ายก็มาจบกับแนวทางประมาณนี้ครับผม ก็ขอให้เป็นแนวทางสำหรับนานานะครับผมไปปรับเปลี่ยนใช้กันได้ครับ ที่น้าหลวงใช้นะครับผมก็จะเป็นนี่ครับ ลำสดครับลำหอมมะลิน้าหลวงซื้อมาจากร้านตกปลานะ ถุงนี้ก็9ขีดนะครับนะน้าหลวงก็ใช้2ถุงนะครับลำสดนะครับผม2ถุงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ลำแชมเปี้ยนครับ ของค่ายนิวแชมป์นะครับผมตัวนี้นะลำแชมเปี้ยนครับ1ถุงครับถ้านานาไม่มีนะครับนานาก็ใช้เป็นลำระเบิดได้ครับเพราะว่าเขาใกล้เคียงกันครับสำหรับลำ2ตัวนี้นะเท่าที่ผม ดมกลิ่นดูนะแล้วก็มวลสารที่มองเห็นอยู่นี่ก็น่าจะใกล้เคียงครับถ้านานาไม่มีตัวนี้ก็ใช้เป็นลำระเบิดได้ครับ1ถุงนะครับผม นี่เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขนมปังปั่นละเอียดนะครับขนมปังของน้าหลวงใช้จะไม่เปรี้ยวนะอันนี้น้าหลวง ซื้อมาจากร้านลุงนึกนะครับร้านลุงนึกเขาก็จะเป็นร้านส่งขนมปังให้กับร้านนานาตกปลากันนั่นแหละครับผมก็ตัวนี้ไม่เปรี้ยวนะครับเป็นขนมปังใหม่นะหลวงก็ปั่นละเอียดแล้วครับ1กิโลนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับเป็น butter นะครับถ้านานาไม่มีก็ใช้เป็นแยมโลได้ครับตัวนี้น้าหลวงก็ใช้1กิโลครับ น้าหลวงก็ปั่นละเอียดแล้วครับผมตัวนี้นะครับผม นี่เลย แล้วก็ ตัวนี้ครับชิปมะขวิดของน้าหลวงเองนะครับก็ประมาณ1กำมือครับใส่ไม่เยอะเพราะว่า ปลาบางอย่างเขาก็ไม่ชอบกลิ่นฉุนครับนะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นกากมะพร้าวคั่วน้าหลวงคั่วเองเลยนะครับ ใส่ประมาณ 2-3 กำมือครับกับ ปริมาณเหยื่อที่น้าหลวงบอกนี่นะครับผม ก็เอามาปั่นรวมกันหรือคลุกเคล้ารวมกันครับนะครับผมแล้วก็ เอาไปผสมหน้าหมายเพิ่มกะทิไปนะครับนะกะทิอร่อยดีหรือว่าอะไรก็ได้ครับนะผสมเพิ่มไปนะครับกะทิผสมที่หน้าหมายนะครับเหยื่อนี่เราปั่นแล้วก็ บ่มไว้ประมาณ 2-3 คืนครับก็ตกได้เลยนะครับ น้าหลวงก็ ทำมาหลายๆสูตรแล้วก็มาจบตรง ประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับน้าหลวงก็จะเน้นเป็นปลารวมครับนะนะครับผมไม่ได้เน้นเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นแนวยี่สก หลักๆเลยเงี้ยหรือว่าปลาจีนเนี่ยครับก็เพิ่มเป็นไผ่เขียวได้ครับแต่ตัวนี้น้าหลวงก็เน้นหอมนวลๆนะครับไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะ ส่วนผสมเหยื่อก็จะประมาณนี้ครับนะนะครับผม สำหรับนานะมือใหม่นะครับเอาไปเป็นแนวทางเหยื่อได้ครับนะครับส่วนนานะ เซียน หรือว่านานะมือเก่าทั้งหลาย ถ้ามีอะไรจะมาคอมเมนต์ แนะนำก็ได้เลยนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางให้กับนานะมือใหม่นะครับ ก็เหยื่อของน้าหลวงใช้ก็มีประมาณนี้ครับส่วนอย่างอื่นที่น้าหลวงใช้อีกก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นตะกร้อนะ คลิปที่แล้วน้าหลวงใช้เป็นตะกร้อวิ่งครับตะกร้อ3 เซนครึ่งนะครับตัวเบ็ดจินุตูดแบนเบอร์1นะครับ ก็ตัวเบ็ดจินุนะครับน้าหลวงใช้ของ ฉลามห้าว นะครับผมอันนี้น้าหลวงสั่งมานะครับ เป็นของฉลามห้าวครับนะ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะครับนะเป็นไทเทเนียมนะเป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมครับของฉลามห้าว น้าหลวงก็สั่งมา 0.5 0.8 เบอร์ 1 เบอร์ 2นะครับก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ส่วน ความแข็งนี่ก็ถือว่าแข็งใช้ได้ครับนะ ครับราคาไม่แพงราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับฉลามห้าวนะก็ไป search หากันได้ครับสำหรับตัวเบ็ดของฉลามห้าวนะ แข็งครับ ก็ความแข็งของเบ็ดนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เวลาเราไปใช้งานขึ้นอยู่กับ เอ็นแล้วก็ เวทคันอีกครับถ้า เบ็ดตัวบางๆแบบนี้เราไปใช้คันแข็งหรือเอ็นใหญ่เงี้ยครับมันก็โอกาสง้างก็มีเยอะนะหลวงเจอกับตัวแล้วครับเอาจินุตูดแบนเนี่ยครับไปใช้กับคันเวท15-30เป็นคันตกปลาสวายนะหลวงเอาไปตกโอ้โห กดปุ๊บง้างกดปุ๊บง้างครับแต่ถ้าเกิดเราไปใช้กับคันเวทอ่อนๆอย่างพวกเนี่ยครับ น้าหลวงใช้ก็จะมีคันอาชิโน่ครับอาชิโน่หลายตัวเลยนะครับเวทเขาก็อยู่85 86อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยรอกก็เบอร์ 3,000 ที่น้าหลวงใช้นะ แล้วก็คลิปที่แล้วน้าหลวง ใช้ N 20 ปอนด์โหลดครับเพราะว่าบ่อ200ไร่ก็มีอุปสรรคเยอะพอสมควรนะครับเราก็ต้องอัดต้องเล่นกับเขาหน่อยแต่เบ็ดก็ไม่ง้างครับเพราะว่า action คันเขาช่วยได้เยอะนะครับผมเขายืดหยุ่นให้ตัวได้นะครับแต่ถ้าเป็นคันแข็งๆก็โอกาสง้างก็มีเพราะน้าหลวงเจอกับตัวละนะครับผม นี่นะครับรอกเป็นเบอร์ 3,000 นะครับน้าหลวงใช้เบอร์ 3,000 น้าหลวงจะมีรอกหลายๆชุดครับก็ แล้วแต่หมายที่เราจะไปตกเนาะสภาพหมายไม่เหมือนกัน ถ้าหมายโล่งๆนะครับไม่มีอุปสรรคน้าหลวงก็จะใช้ N 12 ปอนด์N ตัวนี้เป็น12 ปอนด์นะครับนี่นะครับผม N 12 ปอนด์รอกเบอร์ 2,000 นะครับตัวนี้ก็เล่นหวานๆได้เลย N 12 ปอนด์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปเล่น บ่อปลานิ่นเงี้ยครับก็10 ปอนด์นะครับน้าหลวงก็ หลักๆน้าหลวงจะใช้อยู่รอกเบอร์ 2,000 กับ 3,000 นะสำหรับงานนาดินนะครับผม ไม่ได้งานเขื่อนงานแม่น้ำนะถ้างานเขื่อนงานแม่น้ำก็จะใช้เป็นเบอร์ 5,000 เบอร์ 6,000 นะครับ N 25 ปอนด์ 30 ปอนด์ ถ้าเกิด เป็นพวกปลานิลก็จะใช้อยู่ 10 กับ 12 ปอนด์นะครับ นี่นะ แล้วคลิปที่แล้วที่น้าหลวงใช้ 20 ปอนด์โหลดเนี่ยเขาก็หน้าตัดไม่ใหญ่นะครับผมตัวนี้นะหน้าตัดไม่ใหญ่ ก็ช่วยได้เยอะครับกับเบ็ดตัวเบ็ดบางๆนะเขาจะช่วย ตัวนี้ก็คือเขาให้ตัวได้ก็จะไม่ง้างครับ ตะกร้อที่น้าหลวงใช้เลยนะครับน้าหลวงใช้เป็นตะกร้อวิ่ง นะครับผม ตะกร้อวิ่ง3 เซนครึ่งครับนะครับผมนี่ครับ3 เซนครึ่งนะครับ3 เซนครึ่งเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ แล้วก็ ตัวเบ็ดนี่เลยเป็นจินุ เบอร์ 1ครับ ของไทเทนะครับนะ แล้วก็ของน้าหลวงนะดูนะครับตัวเบ็ด ชิ่ง จะสั้นตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งนะครับ นี่นะดูความยาวของชิ่งนะครับนะดูนะครับสำหรับนะมือใหม่นะ นี่เลยดูไว้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นลูกหมุนนะครับนี่นะครับเป็นลูกหมุนนะน้าหลวงนี่เลย เป็นลูกหมุนนะครับ นี่ ก็จะห่างกันประมาณเซนครึ่งนะครับตัวบนตัวล่างนะตัวนี้น้าหลวงใช้เป็นเบ็ด2ตัวนะตะขอ2ตัวนะครับ นี่เลยแล้วก็ สายที่ใช้นะครับถ้าไปเล่นงานรถถังประมาณไซส์ โล2โล3โลอะไรเงี้ยน้าหลวงก็จะใช้เป็นสาย PE เบอร์2ครับ PE 2นะครับ แต่ถ้าเป็นปลานิลน้าหลวงก็ใช้เป็น PE 1ครับนะครับผม นี่ครับตัวเบ็ดก็นั่นแหละตั้งแต่ 0.5 0.8 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ก็จะถ้า บ่อไหนปลาใหญ่หมายไหนปลาใหญ่ก็จะใช้เป็นเบอร์ 2 แต่ก็เป็นจินุตูดแบนเหมือนเดิมครับนะครับน้าหลวงก็ใช้เป็นจินุตูดแบนก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ เป็นตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่ง 100% เลยตัวนี้นะครับผมตะกั่วก็อยู่ประมาณ แล้วแต่สถานการณ์ครับลมแรงหน่อยก็ต้องใช้15 กรัม 20 กรัมครับนานาก็ดูเอาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางสำหรับนานามือใหม่นะครับผมแล้วก็มีตะกร้ออีกอย่างนึงก็เป็นตะกร้อตายนะครับ ตะกร้อตายของน้าหลวงใช้นะ นี่เลยน้าหลวงใช้จะไม่มีชิ่งนะ ตัวนี้นะครับเป็นลูกหมุนแล้วก็เกี่ยวตะกร้อแบบนี้เลยแล้วก็ชิ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนะดูนิ้วน้าหลวงนะครับผมนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นตะกร้อตายชิ่งจะยาวเท่ากันครับนะเพราะว่าเขาอยู่บนอยู่ล่างอยู่แล้วเขาเหลื่อมกันครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ตะกร้อตายนะ ส่วนเม็ดโฟมนะครับส่วนเม็ดโฟมที่น้าหลวงใช้นะครับ ก็เม็ดเล็กๆ แต่ถ้าหมายไหนเรามีปลาหลากหลายนะอย่างปลาตะเพียน ปลานิลเงี้ยครับปลายี่สกเงี้ยครับน้าหลวงก็ จะใช้เม็ดโฟม2ขนาดนะครับ ผม นี่เลยครับตัว ชิ่งสั้นนะน้าหลวงจะเกี่ยวเม็ดโฟมเล็กๆให้นอนกับพื้นนะครับส่วนชิ่งยาวนะน้าหลวงก็ นี่เลยครับ จะ เกี่ยวเพื่อให้มันลอยนะครับตัวนี้นะ ปลาก็มีกินทั้งหน้าดินทั้งลอยครับปลาหลากหลายชนิด ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกอย่างเป็นเทคนิคส่วนตัวน้าหลวงนะครับผมน้าหลวงก็ ใช้มาประมาณนี้ครับ ก็ การตกปลาครับมีหลายปัจจัยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพหมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับเหยื่อมีผลหมดครับนะนะครับผม สำหรับนานะมือใหม่ก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูนะครับ ตกปลาไม่มีผิดไม่มีถูกครับนะนะครับ ผมเชื่อเลยว่านะเซียนๆทั้งหลายเขาก็ทดลองกันมาเยอะครับนะนะครับผม แต่ละวันแต่ละครั้งที่ออกหมายรับรองกินไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับปลาก็ขึ้นอยู่กับเราจะปรับเปลี่ยนเทคนิคเพื่อจะได้ตัวปลาขึ้นมาจากน้ำนะครับ ก็เทคนิคของน้าหลวงเหยื่อแนวทางของน้าหลวงก็จะมีประมาณนี้ครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะที่ติดตามรับชมทุกท่านเลยนะครับผมน้าหลวงมีเทคนิคมี อะไรดีๆก็จะมาแนะนำกันอีกครับคลิปนี้น้าหลวงก็มีเทคนิคมาแนะนำกันประมาณนี้ครับผมทั้งเหยื่อแล้วก็ อุปกรณ์นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้น้าหลวงคงต้อง หยุดพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้มีเทคนิคใหม่ๆก็จะมาแนะนำกันอีกครับสวัสดีครับ